พูดเราก็มี ผมจะไปแจกของกันเนี่ย หน้าเราเหมือนเกาหลีเลย
สวัสดีค่ะ ศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะ มูลนิธิ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไทยรักไทยจะลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านไทรน้อยบางกรวยค่ะ
มีแขกมามีแขกมาจาก
คราวนี้เรามีเพื่อนชาวไทยนะคะที่มาจากอเมริกา พอทราบข่าวความเดือดร้อนของประชาชนคนไทย ก็เลยทนไม่ได้ต้องมาดูพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตให้คุณพี่แนะนำตัวค่ะ
ชื่อสุภัตรากิติยาชวลิตค่ะ
สุภัตรานะคะ
ผมกิติกิติยาชวลิตครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่าได้ข่าวประเทศไทยน้ำท่วมนี่จากไหนคะ
ก็จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
จากอินเทอร์เน็ต
แล้วก็ข่าวข่าวจากหนังสือพิมพ์ด้วย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณพี่ไปช่วยเหลือคนไทยแบบไหนบ้างคะ
ก็ช่วยเหลือให้คนที่เขาโดนน้ำท่วมแล้วไม่มีอาชีพ ก็ไปบริจาค
จากเรือ คุณพี่สุภัตราช่วยบริจาคในลักษณะที่ว่าถ้าคุณต้องการรถเข็นเพื่อจะทำมาหากินทางอาชีพนะคะพี่เขาก็ให้รถเข็นถ้าต้องการเรือก็ให้เรือต้องการเตาแก๊สให้เตาแก๊สให้ตามสมควรนะคะ เพื่อ
พลังไทย ยู เอส เอ
พลังไทย ยู เอส เอ นะคะคนไทย คนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆนะคะแม้ถึงจะอยู่ต่างแดน มาเมืองไทยบ่อยไหมคะ มาบ่อยแต่ทีนี้มาภารกิจนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ คนไทยในอเมริกานะคะหัวใจเป็นคนไทยอยู่ที่ไหนก็คือหัวใจเป็นคนไทยรักคนไทยรักผืนแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นคุณอยู่ประเทศไทยด้วยตัวของคุณเองคุณจะไม่รักแผ่นดินไทยนี้ได้อย่างไรคะสวัสดีค่ะ
ท่านนายกเนี่ยนะ อ้าวขอให้ปลอดภัยเร็วๆนะขอให้ปลอดภัยเร็วๆ นายกทักษิณน่ะถึงมา ได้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  เอา เอาโอเค เดี๋ยวจะขอเบอร์เนี่ย
พี่มาไปถ่ายสิ
มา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  เอาเดี๋ยวไปออกรายการทีวี
ไม่กลัวยังไม่กลัว
มาคนคนคน มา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 
ลงนี่เลยแล้วเข็นออกไปเลย
ช่วยยกนี่ลงรุ่นแล้วเครื่องอยู่ไหนครับ อ๋อ ช่วยยกของนี่ลงเรือนู่น นี่
เขาส่งเขาส่งถึงเรื่องที่ก่อน
เดี๋ยวมีเรือนู่นสองลำ เรือนี่
พี่ พี่
เอามา
พี่
ครับ
แจ้งความกันตรงไหนอะ
แจ้งความหน่อยที่เต็นท์ครับ ไปเต็นท์ครับผม จะมีเจ้าที่ตำรวจอยู่นะครับ
ยอมรับว่าตรงนี้มันไม่กลัวนะลงมาก่อนพี่ ไม่กลัวนะพี่นั่งไปนั่งไป
ครับผม
ได้
อ่าเนี่ยเรือมีที่ออกเนี่ยมีเรืออีกอ้าวโอเค